มีอะไรก็ประสาน
ได้
เอาเบอร์ผมหน่อยสิ
อะไร
พี่สาร
จันทิชัยครับผม
ดูแลเขตไหนนี่
เขตบ้านกลางคำเตยครับผม
บ้านกลางคำเตย
แล้วเขาก็318
318
8631
8631
มาอยู่
ยาอยู่นี่บ่มีค่ะอยู่หมู่บ้าน
อ๋อเป็น
เกณฑ์ทหารนี่แหละเดือนอันเมษานี่คนแรกค่ะ ชื่อจันไทยแสงนวลค่ะ
จันไทย
จันไทยแสงนวล
แสงนวล
ค่ะ
ครับคุณแม่อายุเท่าไหร่ครับ
75ค่ะ
75 ปี
ดีใจนะคะ ดีใจค่ะ ลูกชายกลับมา
จากนั้นมาได้ถูกจับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
แต่วันที่7
7 ตุลาค่ะ
7 ตุลา
ตุลา
แล้วทราบได้ยังไงครับตอนนั้นว่าลูกชายได้ถูกกลุ่มฮามาสจับตัว
เพื่อนเขาทำงานอยู่ด้วยกันค่ะ
ครับ
เขาโทรบอกว่าลูกชายนี่ถูกจับกลุ่มฮามาสเข้ามามือแรกพอดีเจ้าค่ะ
แต่ตอนนั้นมีความรู้สึกยังไงไม่ทราบ
รู้สึกก็เสียใจแน่แม่ก็ได้ให้คู่มือเลยเจ้าค่ะ <laughs> ให้คู่มือค่ะ
ร้องไห้ตลอด
ครับ แล้วครั้งนี้นี่คุณแม่ทราบข่าวได้ยังไงว่าลูกชายอยู่ที่นั่นและกำลังจะได้รับการปล่อยตัว
โอ้พอดีลูกสาวเพิ่นเป็นอย่างก็นางไหน
กลุ่มเฟซเบื้องใน TikTok
กลุ่มเฟซเพิ่นเบิ่งนำ TikTok ค่ะเพิ่นก็มาบอกแต่เช้าลูกสาวอยู่ทางนอกบ้านอยู่ทางนอกเพิ่นมาบอกมื้อเช้านี่แม่มาแต่วัดแม่ก็ดีใจ
คุณแม่เพิ่งทราบวันนี้เอง
ค่ะเพิ่งทราบแม่นี่ไปทั่วเลยไปหาหมอไปพึ่งพระพึ่งหยังไปทั่ว
แล้วพระว่ายังไงบ้าง
พระเพิ่นก็ว่าบ่ตาย
ครับ
เพิ่นว่าบ่ตายเพิ่นว่าค่ะเพิ่นว่าอีกอันก่อนปีใหม่นี่ก็สิฮู้ข่าวเพิ่นว่าก็แม่นความเพิ่นแม่ไปเบิ่งมาไปหลายที่เพิ่นก็ว่าบ่ตายก็วางแผนนี่เด้ก็บ่ให้ไปอีกนี่แหละแม่ก็ได้ <laughs> ให้อยู่นำลูกนี่แหละบ่ให้ไป
ครับ
ทุกข์ยากก็ให้อยู่ประเทศเฮานี่แหละบ่ให้ไปอีก
หลังจากที่เขากลับมานี่ คุณแม่จะไปรับเขาที่สนามบินหรือจะรอรับลูกเขาอยู่ที่นี่
เพิ่นให้ไปก็ไปรับอยู่สนามบินพุ่นล่ะค่ะ
จะไปกันเมื่อไหร่
ถ้าเพิ่นอันติดต่อมาเนาะค่ะบ่จักค่ะ
ถ้าติดต่อได้
ติดต่อได้พุ่นล่ะค่ะ
ดูว่าเขาจะบินมาวันไหนก่อนครับ ดูเที่ยวบินก่อนครับ
ต้องรอ
ตอนนี้กำลังประสานอยู่ทางกระทรวงแรงงานกระทรวงต่างประเทศอยู่
อืม
โชคดี
ครับ
ยายก็ยังคิดอยู่ว่าโอ้ยเขาสิบ่ปิดปากอุโมงค์บ
อายุ
45
่
แสงดีหรือแสงนวล
เพิ่นใจหายย้านเพิ่นปิดเพิ่นฆ่านี่แหละค่ะ
แสงนวลค่ะเหมือนแม่แหละ
45
ค่ะ
อ๋อเป็นน้องสาวเนาะ
ค่ะ
แล้ว
สี่ค่ะ
นะ
สอง
2554
โอ้ยคุณแม่นี่
โอ้หลายปีเนาะ
มีบุญทั้งลูกทั้งแม่เลย
12ปีค่ะ
ใช่ผมก็ไป
ปี 54
ไป
สัมผัส
บ่
ทำบุญ
ดู
12 13ค่ะ 12
สิก็อุทิศไปให้คุ้มครองลูก
โอ้
ครับ
คู่มือคู่มือ
แล้วไปทุกวัดเลย
เมืองไหนรู้ไหม
ไปทุกวัน
ไปขอไปถามหมอถามยามดูว่าตรงไหนที่ว่าแม่นๆเขาจะไป
ถามช่วย ก็อยู่ที่แบบรู้แต่
อยู่ใกล้ไหม
เขาบอกว่า
เขต
อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุไหม
ยังมีชีวิตอยู่
ค่ะตรงเขตเลยค่ะ
แต่ผมยังเชื่อนะว่ายัง
เอาเขา
อยู่
มีชีวิตอยู่
ก็เลยจับตัวไป
มิตาคิ
ท่านเพราะว่าผมจะเข้ามาหา
เขาก็เลย
มค่ะมิตาคิมเดชาตรงที่
แกตลอดครับผมจะคนประสานเรื่องเอกสารเรื่องอะไรทาง
เกิดเขตแรกๆเลยค่ะ
อ๋อ
ครับผม
มื้อแรกวันแรกเลยแหละเข้ามาอันหมู่บ่อนอยู่เฮ็ดงานนำกัน
ทำงานที่
ว่าอันเล่นหนีไผหนีมันว่าซั่นอันละไปแล้วลูกชาย
ภาคเกษตรอิสราเอลค่ะ
เขาเรียกอะไรนะ
แม่นี่หันถึกจับ
มิตาคิม
อือฮึ
เพิ่นโทรมาบอกค่ะ
เขียนยังไงไม่รู้
ครับ
มิมอม้าสระอิ
มิสเตอร์คิม
ป๋าครับ
เต่าสระอาควายสระอิมอม้า
เดี๋ยว เขียนหมอ
อ่ะไป เดี๋ยวเดี๋ยวบันทึกก่อน
แล้ว เป็นไปหาหมอที่ไหนมั่ง
โอ้ยไปหลายที่ค่ะไปคำเท่าไปคำพอกคำเตยก็2-3ที่ ไปค่ะ
เป็นทั้งหมอพระทั้งหมอดู
ค่ะแต่อยู่คำเตยนี่เพิ่นว่าบ่ตาย เฮ็ดแนวใดก็บ่ตายอยู่กับหมู่อยู่นี่เพิ่นว่าก็สิหมู่ที่จับไปนำกันหั้นแหละยายเว้าค่ะ
อืม
เพิ่นเบิ่งนี่ก็แม่นอยู่เดะ เพิ่นว่านี่จักหน่อยก็ฮู้ข่าวเพิ่นเว้าค่ะ
ครับ
ก็แม่นความเพิ่น
เดี๋ยวผมจะขอที่อยู่ด้วยนะผมว่าจะไปดูว่าผมเมื่อไหร่จะถูกรางวัลที่หนึ่ง
มาดูแม่นแท้ใช่ไหม
จะดูแม่นอย่างนี้
<laughs>
อืม